สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องของตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า เนาะ วันนี้เป็นวัน ตักบาตรเทโวของบ้านบากเนาะ วันออกพรรษาเมื่อวานนี้วันนี้จะเป็นวันตักบาตรเทโวนะ อยู่ตามข้างบ้านนะคะ ปู่กำลังมาแล้ว
ทางใดก็สิบ่มีจัดชุดบนเวทีบ่
สวัสดีจ้าแม่มื้อนี้ตักบาตรเทโวบ่
สวัสดีค่ะ เอฟ ซีทุกคนมื้อนี้ตักบาตรเทโวมื้อวานมื้อวานเป็นมื้ออั่นบุญมื้อนี้มื้อมื้อออกพรรษาบ่
จ้า ค่ะ แม่นจ้ะ
มื้อนี้มื้อออกของพระ
อ๋อมื้อนี้มื้อออกของพระเมื่อวานออกของอัน
แต่ว่ามื้อวานเป็น มื้อนี้ล่ะมื้อออกเนาะ
จ้ะ
ตักบาตรเทโวกันสองวัดเอ้าปู่วัดป่าบ่
ปู่วัดป่ามาก่อนจ้ะ
ไป
มาพร้อมกันเลยล่ะ ได้เอามาไว้เลย นั่นนะปู่มาแล้วเนาะ
วัดป่าชุดวัดบ้านก็สิเอา
ปู่วัดป่ามาแล้ว ปู่วัดบ้านน้ำตามหลังกันมาเนาะ เดี๋ยวพี่พหัสก็จะมาใส่บาตรด้วยเนาะ นี่นะ นะเพิ่นก็จะไปเอาของเพราะว่าจัดไว้ห้าชุด ปู่วัดบ้าน สามองค์ปู่วัดป่าสององค์เนาะ ทำบุญน้ำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ทำบุญน้ำกันค่ะ นะ ก็เตรียมเป็นชุดไว้เนาะเพราะว่ามันจะบ่ยากเนาะ บางคนเพิ่นก็จะตักใส่บาตรเทใส่บาตรเลยเนาะ จังซี่เนาะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นจะจัดเป็นชุดเลยมันจะไม่ได้จับใส่หลายเทื่อเนาะ นี่นะ นี่นะ คน ตักบาตรเต็มเลยทั้งใต้ทั้งเหนือเนาะ สุดบ้านเพราะว่าบ้านนี่ชอบทำบุญแล้วก็แม่กำลังตักบาตรเทโวเนาะ นี่นะ ใส่น้ำมันข้าวสารอาหารแห้งเนาะ นี่เป็นปู่วัดป่าเนาะปู่วัดป่า ใส่ผ่านไปแล้วเนาะ นี่เนาะ พี่ประหัตก็วันนี้ก็ตื่นเช้ามาใส่บาตรด้วย ตักบาตรเทโววันออกพรรษา เนาะ นี่เนาะ มาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ก็จะเป็นปู่วัดป่าเนาะเออปู่วัดบ้านเนาะ มาแล้ว ปู่วัดบ้านมาแล้ว เมื่อกี้จะเป็นปู่วัดป่าเนาะ เมื่อกี้เป็นปู่วัดป่ามีสององค์วัดบ้านจะมีสามองค์เนาะ แล้วก็หลังจากตักบาตรเทโวแล้วแล้วก็ เราก็จะไปจังหันที่วัดเนาะ วัดบ้านเพราะว่าวันนี้เป็นบุญบ้าน ก็แล้วก็ตอนบ่ายก็จะมีแห่ต้นกฐิน ตอนบ่ายแล้วก็มีหมอลำด้วยเนาะแห่เสร็จแล้วก็ พา เอฟ ซี ทุกท่านไปมวนน้ำกันเนาะ จ้ะพี่พระหัตถ์ใส่เนาะ ย่อใส่หัวเด้อ นี่เนาะเดี๋ยวใส่บาตรก่อนเนาะ สาธุ
เออมาไก่ไหลย่าง
นี่เนาะเพิ่นใส่บาตรก่อนเด้อ แม่ตักบาตรสุดท้ายใส่หมดเลย
แต่ละรถ
น้ำมันน้ำปลา
ใส่รถ
ใครมี ผู้ใดมีศรัทธาอหย่างก็ใส่ตามนั้นเนาะ
อันนี้ใส่บาทรถกูเอา มันจังสิได้
ซอยเลยเนาะ บ้านนี้ มีแต่คนชอบทำบุญ ตามนี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน สุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านร่ำรวยโชคดี นำกันเด้อจ้า มีโชคมีลาภ บุญกุศล ได้บุญกุศลไปนำกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เพนก็จะไปกับพี่พหัสไป ไป ที่วัดภูจันหอมเนาะ จะไปดูว่า คนเข้าเจ้าถือเลขแล้วเขาเจ้ามาลำบวงสรวงเนาะ อยู่วัดภูจันหอม เพื่อบางเทื่ออาจจะได้ แนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพงก็ได้เนาะ เพราะว่า วัดภูจันหอมเข้ามาสองงวดแล้วของรัฐบาลไทยเนาะ เดี๋ยวเพื่อนจะ ไป พา เอฟ ซี ไปเบิ่งการงานบวงสรวงของวัดภูจันหอมเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านคอยติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพ่นเด้อจ้า แล้วก็ขอขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็พา เอฟ ซี มาทำบุญ ตักบาตรเนาะตอนเช้าของวันออกพรรษา ก็ขอให้ทุกท่านทำบุญกุศลไปด้วยกันก็จะ มีแต่โชคแต่ลาภเนาะ งวดนี้ก็ให้เฮงเฮงรวยๆทั้ง ช่องน้องคำแพงและก็ช่องพหัส ทุกช่องเลยนะ นี่นะบ้าน ซอยบ้านซอยซอยกลางบ้านเนาะ ซอยศาลเขาเอิ้นซอยศาลากลางบ้านเนาะ บ้านเพ่นก็จะอยู่นี่อยู่หลังศาลาเนาะนี่เนาะหลังจาก ตักบาตรเทโวมาแล้วเนาะ แม่เพนก็จะมาวางแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิมเนาะ วางแนวทางฮานอยให้คือเก่าแอะแอะลูกมัมหยังหันเอาหยังใส่ปากแล้ว โอ้เม็ดสาลีเม็ดข้าวโพด กินหยัง หิวข้าวแล้วติสิกินข้าวเหนียวติ มาอีหล่าอยากมัมติมัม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 บ่ มา หวัดดีจ้าล่ะบ่ลูกหวัดดีจ้าตอนเช้าหวัดดีจ้าตอนเช้าของวันที่สิบเอ็ดนะ ลูกหวัดดีจ้าด้วยตื่นมาก็อารมณ์ดีเลยวันนี้คนอะไร อ่า วันนี้ตื่นมาอารมณ์ดีมากเลยคำแพงนะ <coughs> มัมมัมมัมจ้า เว้าเป็นแล้วเนาะอยากเว้าแล้ว เนี่ย จ้า โอ้ไม่ยัง อืม นี่นะ วันนี้คำแพงอารมณ์ดีมากเลย ตื่นมาก็ ไม่มีงอแงเลยตื่นอยู่ที่นอนคนเดียวก็ ลุก ใช้เสียงเอิ้นเฮาเอาเนาะ หยังอย่าเฮ็ดให้อ้ายลูก เฮ็ดให้แต่อ้าย อยากเล่นนำเขา เขาบ่ให้เล่นนำแล้วเจ้าของเล่นบ่เป็นมีแต่สิตีเขา <laughs> นี่นะ คำแพง ขี้ดื้อแฮงแฮงเอา หนูจะกินนมโรงเรียนบ่ นี่เนาะมื้อนี้ก็จะมาวางแนวทางฮานอยให้ เอฟ ซี คือเก่าเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ ตัวรูดบ่เข้าเนาะแต่ตัวจับคู่เข้าจนเป็นตัวรองเนาะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเข้านอย วี ไอ พี เนาะ เมื่อวานเนี้ย ตัวรูดไม่เข้าทั้งสองตัวเลยเข้าแต่ตัวจับคู่ที่ตัวที่ให้เป็นตัวรองเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งฮานอยกันก่อนเนาะแล้วค่อยมาเล่นกับคำแพงใหม่เนาะ นี่นะ ของเมื่อวานนี้ นี่เนาะ ของเมื่อวานนี้ วิ่งรูดไม่เข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่า จับคู่ตัวรองให้เข้าเนาะห้าหนึ่งน้อยพิเศษเด้อค่ะ นี่เนาะ เมื่อวานนี้ นี่ของเมื่อวานนี้เนาะเอาไปเลยมาดูของวันนี้เลย มาเบิ่งของมื้อนี้เลยเนาะ นี่เนาะวิ่งลู่สี่กับเก้าเนาะ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเนาะ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าจะเป็นตัวรองเนาะ ส่วนตัวเน้นก็จะเป็นสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเนาะ ล่าสามนอย วิ่งลูดสี่กับเก้าเน้นที่สี่ไปนอยปกติเด้อจ้ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้บอกเข้าเนาะตัวรูดสองตัวนะสี่กับสามเนาะบอกเข้าเนาะ วันนี้ก็จับคู่ให้ได้ที่สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเนาะ นี่เนาะ ตามนี้นะคะ เอฟ ซี ของวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกห้าเนาะ นี่เด้อแคปหน้าจอเลยเด้อจ้า แล้วเมื่อวานนี้มีใครถูกมั่งอันลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยเนาะแต่ว่าฮานอยอาจถ้าใครซื้อตัวจับคู่ก็อาจจะถูกเนาะถ้าผู้ใดบ่เล่นตัวจับคู่ตัวรองก็จะบ่ถูกเนาะแต่มื้อนี้ก็สู่ใหม่เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมื้อนี้เฮงๆปังๆให้ถูกทักทุกหน่วยเลยทุกหน่วยเลยวันนี้ เมื่อวานนี้เพนไปให้ดูทะเบียนรถเดือนสกาวเนาะที่ยางแบนสามหกเจ็ดสามเนาะแต่ว่าสามหกไปออกหวยออกลาวพัฒนาเนาะล่างตรงๆเลยสามหกเนาะตามนี้เด้อค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยเด้อจ้านี่เนาะมาเบิ่งคำแพงต่อเลยจ้าคนขี้ดื้อน่ะเอ้าคำแพงเอาอย่างมาน่ะเอาไปกินข้าวพูนกินข้าวนำหน้าไผ่ไปลูกไปไปไปแล้วเออวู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 เห็นเขาบ่ได้เลยเห็นข้าวเหนียวบ่ได้พ่อนเอาถ้วยไข่ขึ้นอย่าให้มันเล่นให้คำแพงเล่นเด้อเนาะมันสีขั้นนั่นแหล้วมันสีขั้นไข่นั่นแหล้วจกข้าวกินเองเลยเออจกข้าวเหนียวกินโชว์เลยกินแต่ข้าวเหนียวดังบ่มีแล้วจมูกบ่มีแล้วกินแต่ข้าวเหนียวคำแพงน่ะไม่มีจมูกแล้วนั่นยิกข้าวกินเองเพิ่นป้อนบ่สมใจต้องได้ยิกกินเองต้องได้จกกินเองนั่นจกมัมจะจกคำใหญ่หลายจกคำน้อยๆ <laughs> แต่สั่งแห้งคำแพงเนี่ยเนาะตามนี้เด้อค่ะ เอฟ ซี คำแพงกินข้าวเหนียวลูกลาวชัดๆเลยลูกลาวคักๆเลยกินแต่ข้าวเหนียว <laughs> อยู่บ้านอยู่แถวบ้านนี่ค่ะจะเอิ้นลูกครึ่งลาวไทย ชาวบ้านค่ะจะเรียกคำแพงว่า ลูกลาว ลูกไทย อยากใส่คำใหญ่หลายพุ่นน่ะเอาเห็นหน้ากินเทื่อหน่อยลูก มันจะฆ่าข้อตายเด้
เลย
อย่าสุเก็บ มันบ่มักกินใส่ไข่ค่ะกินข้าวเปล่าคายออกใส่ไข่ให้เอาเอาหยิบกิน
เก็บกิน
เนาะเดี๋ยว ถ้าเพิ่นได้ไปวัดภูจันหอมก็จะถ่ายบรรยากาศบวงสรวงของวัดภูจันหอมให้เบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี ถ้าเบิ่งถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อลูกบ๊ายบายบ๊ายบายแม่บ๊ายบาย เอฟ ซี ให้แม่หน่อยบ๊ายบายแม่อ่ายิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย ยิ้มโชว์ฟันกระต่ายด้วยคำแพงคำแพง <laughs> ยิ้มโชว์ฟันกระต่ายด้วย ยังค่ากินเขาเนาะยังค่าจกเขากินอยู่ม่อมๆอยู่ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี